เราเข้าสู่ ANA Friend's Club อีกรอบหนึ่งนะครับ วันนี้นะฮะมาธุระตรงบ้านหม้อเดียวสยามนะครับแล้วพอดีนึกขึ้นได้นะครับว่าเออถ้าเรามาแถวนี้เนี่ยเราไม่ได้มานานมากแล้วตั้งแต่สมัยเรียนนะครับก็เลยคิดว่าเอ้ยแถวๆนี้จริงๆถ้าเกิดใครเคยเรียนอยู่ที่นี่เนี่ยจะรู้ว่า มันเป็นที่ที่แถวๆใกล้ๆกับพระราชวังแล้วก็ค่อนข้างมีที่สวยๆชิลๆชิคๆเยอะพอสมควรเราก็เลยนึกขึ้นได้นะครับว่าจะน่าจะลองรีวิวให้กับเพื่อนๆหรือทุกๆคนดูว่าเอ้ยแถวๆนี้มันเปลี่ยนไปจากยี่สิบกว่าปีเมื่อก่อนเนี่ยแค่ไหนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยอาร์ตกับหนุ่ยนะครับวันนี้หนุ่ยถือถือกล้องหนุ่ยหนุ่ยทักทักทายหน่อยเร็ว โอเคไม่ได้มาคนเดียวนะครับมากับ เอ่อ Camera Girl แล้วกัน <laughs> ใช้คำนี้นะครับก็เดี๋ยวเราไปรีวิวกันนะครับว่าแถวนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปยังไงเมื่อสิบอ่ายี่สิบกว่าปีที่แล้ว เดินตรงมานิดนึงนะครับซึ่งตรงข้ามกับวัดโพเนี่ยเราจะเจอร้านมนทิพย์อ่าร้านมนทิพย์เนี่ยขายเป็นน่าจะเป็นไอศกรีม ไอศกรีมเนี่ยเขาก็จะทำเป็นแบบไทยๆเนาะ ตอนนี้เนี่ยต่างชาติเริ่มเดินแล้วหลังจากที่โควิดกระหน่ำประเทศเรา เดี๋ยวแวะซื้อแป๊บนึงนะครับ เราได้ไอติมเป็นแบบกะลานะครับร้านนี้เนี่ยแต่ก่อนไม่ใช่เป็นร้านมนทิพย์ต้องบอกว่าเป็นร้านอื่น เขาเพิ่งมามาเซ้งแหละน่าจะห้าปีอ่ะเขาบอกนะครับตรงนี้ ตอนนี้เราจะไปที่ท่าเตียนกันนะครับ ตรงนี้มาถึงจุดท่าเตียนท่าแรกของเราละ ที่ผ่านมานะครับ เดินมาเรื่อยๆเนี่ย ต้องบอกว่าร้านคาเฟ่เก๋ๆเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ชาวต่างชาติเดินเยอะ อืม แล้วเมื่อกี้อัดแวะซื้อไอศครีมที่เป็นมะพร้าวแล้วก็ได้เป็นกะลามาหนึ่งก็โอเค รสชาติดีครับ ถึงตอนยุคนู้นๆถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยมันต่างกันยังไงเนี่ย เมื่อก่อนไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ เพราะว่าเขาอย่างที่บอกแหละเขาเอาสายไฟลง แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงท่าเตียนกันว่าบรรยากาศริมน้ำที่เมื่อก่อนกับตอนนี้ต่างกันยังไงนะครับ โอเค ค่าเรือตอนนี้เป็นสี่บาทแล้วนะ เมื่อก่อนจำได้ว่าน่าจะบาทห้าสิบหรือสองบาทจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวข้ามเรือไปตรงวัดอรุณกันไปว่าหน่อย
ไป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 
ต้องไปแล้วล่ะเพราะอยู่บนบนโป๊เรือแล้ว
โอเค
เออ ตอนนี้นะครับเราเข้ามาในวัดอรุณเรียบร้อยแล้วนะครับ มาบรรยากาศแบบโพลเพลนิดนึง ตอนนี้พระอาทิตย์น่าจะเริ่มจะตกละ ดูจากแสงนะครับ เขาเริ่มปล่อยไฟสาดขึ้นไปตรงพระปรางนะครับ ก็จะดูแบบเออมันกึ่งๆ ระหว่างแบบจะมืดหรือไม่มืด จะปกติก็ไม่ปกติเนาะนะครับ มียักษ์สองตัวนะครับ เป็นเรื่องปกติมาก แต่เราไม่เคยมาแบบตอนที่เย็นๆแบบนี้ ปกติจะมาตอนแบบแดดร้อนๆตอนกลางวันนะครับก็สวยไปอีกแบบหนึ่งหนุ่ยมึงคุยกับกูเป็นเพื่อนหน่อย
ขอเปรียบเทียบแล้วกัน
คุยมาสิ
<laughs> ก็เทียบแล้วกันว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมอ่ะมองมุมนี้มองมุมนี้มองมุมไปจะเจอสะพานพระรามแปดเมื่อก่อนตอนที่สะพานพระรามแปดแบบเพิ่งเปิดใหม่ๆอ่ะโคตรว้าวเลย
เดี๋ยวนะกูแพนไปหาเราไม่เจอสะพานพระรามแปด
นะ อ่ะซึ่งซึ่งไม่หรอกตอนนี้มันยังมันยังโพลเพลไงมันก็เลยแบบไม่ไม่ไม่ได้เด่นขึ้นมามากนะครับ แต่ถ้ามองไปทางด้านส่วนนี้เนี่ยที่เป็นเมืองเนี่ยที่ฝั่งแบบถ้ามองไปเหมือนฝั่งสาทรไหมเนาะ
ใช่ใช่สาทร
ฝั่งสาทรเราก็จะเห็นแบบมุมตึกเมื่อก่อนจะเห็นแค่วิวมุมตึกเฉยๆ
อืม
เออแต่ทีเนี้ยมันจะเห็นแบบมีห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ
ใช่
มันอาจจะดูมันทำให้ดูเป็นแบบโอเคขึ้นไหมมันมันก็ดูเป็นแบบเป็นเป็นไอคอน
ก็แปลกหูแปลกตา
เนอะเป็น
ก็แปลดูแปลกหูแปลกตา
เป็นไอคอนที่มันแบบคนก็ไปเยอะนะแต่ก่อนน่ะที่ที่ที่ตอนห้างเปิดใหม่ๆอ่ะที่ต่างชาติมาเยอะคนก็ยังแบบคึกคักเนาะศาลารัตนโกสินทร์ฝั่งนู้นได้ปะ
ได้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 
เออที่เป็นแบบที่เราไปนั่งกินไวน์กันอะวิวแม่งโคตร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 ดีเลยที่ได้
รูฟท็อป
ใช่ไหมเรียบ rooftop เมื่อก่อนเนาะก่อนหน้าโควิดอะเนาะเมื่อสองปีที่แล้วมั้ง
ใช่ ใช่ อ่า
แล้วก็มีวิวยอดพระปรางวัดอรุณนะครับ ก็เดี๋ยวข้ามไปท่ามหาราชกันเนาะข้ามไปแป๊บหนึ่งไปดูดีว่าท่ามหาราชแตกต่างจากเดิมเนี่ย เกือบยี่สิบปี ใช้คำว่ายี่สิบปีแล้วกันเนาะแตกต่างไปมากแค่ไหน เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ เราอยู่ที่ท่ามหาราชนะครับ จริงๆตั้งใจจะไล่มาตั้งแต่ท่าเตียนนะท่าช้างแล้วมาท่ามหาราชเราไปจบที่ท่าพระจันทร์แต่ว่าวันนี้เนี่ยเข้าใจว่าท่าท่าช้างเนอะคุณหนุ่ยเนอะเขา
ใช่เขาปิดปรับปรุง
ปิดปรับปรุงเขา renovate อะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยไม่ไม่ไม่ได้แวะลงไป แล้วก็มืดแล้วด้วยแหละ จริง ๆ มันเป็นช่วงโพล้เพล้พลบพลบค่ำมันก็เลยมืดแล้วนะครับ แล้วก็คิดว่าจะไปจบแถวๆท่าตรงมหาลัยก็ก็ก็น่าจะพักก่อนดีกว่าเพราะว่าหิวแล้วนะครับ อาจจะจบคลิปนี้ vlog นี้ที่ท่ามหาราชแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้เป็น community mall ที่คนก็มาหาอะไรทานกันเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะครับ ถ้าไงถ้าชอบนะครับ อยากจะให้พาไปเที่ยวที่ไหนยังไงบ้างเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็หรือจะคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ANA Friend Club ครับ บ๊ายบาย